สวัสดีค่ะ อ้อยอิงเขานะคะ วันนี้เรามาทำแคบหมูติดมันกันนะคะ วันนี้ จะเก็บไว้กินกับส้มตำมาค่ะ นี่นะคะ วันนี้แม่อ้อยจัด2กิโลเลยค่ะ กิโลละ70 บาทนะคะ นี่นะคะ หมูติดมัน แม่อ้อยก็นำไปล้างทำความสะอาดนะคะ ตอนนี้ยังใช้ไม่ได้นะคะ ขูดให้เกลี้ยงเลยค่ะ ไม่งั้นก็ใช้แหนบถอนนะคะ ทีนี้เรามาหั่นกันเลยค่ะ ไหนๆก็ทำแล้วแม่อ้อยเลยจัดเลยค่ะ2กิโล ชิ้นนี้แล้วแต่ความชอบนะคะ ใครชอบยังไงนะคะ มีดต้องคมนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ดูมันนะคะ พอทอดออกมาแล้วอร่อยหมดเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็มาหั่น โอเค ทีนี้เราหั่นเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้แม่อ้อยขอนำเกลือมาคลุกก่อนนะคะ2กิโลแม่อ้อยใช้เกลือ3ช้อนชานะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรานำไปทอดกันเลยค่ะ ทีนี้เราก็มาเริ่มทอดกันเลยนะคะ ใส่หมูลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ หมูที่เราคลุกเกลือไว้ละ2กิโลเต็มกระทะพอดี ทีนี้เราก็จัดการใส่น้ำลงไปเลยนะคะ เทคนิคที่เราใส่น้ำลงไปเนี่ยค่ะ เพื่อให้หมูเนี่ยค่ะเขาร้อนก่อนนะคะ แล้วเขาค่อยคายน้ำมันออกมา แล้วช่วงนี้คือ ตัวหมูเนี่ยเขาจะไม่ระเบิดค่ะ หนังเขาจะไม่ระเบิดนะคะ เราก็จะบาดเจ็บน้อย เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ นี่เราก็เปิดไฟแรงเลยค่ะทีนี้ ช่วงนี้เราก็คนเขาไปเรื่อยๆนะคะ จะได้ร้อนทั่วๆนะคะ เดี๋ยวพอน้ำเขาแห้งเดี๋ยวน้ำมันเขาก็จะออกค่ะ แล้วหมูเขาจะไม่ระเบิดนะคะ โอเค เดี๋ยวแม่อ้อยขอทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ ช่วงที่น้ำเขาเริ่มจะแห้งนะคะ แล้วก็ น้ำมันเนี่ยมันกำลังจะรีดออกมานะคะ นี่เราต้องคอยหมั่นคนนิดนึงนะคะ เขาจะได้ร้อนทั่วถึง เวลาทอดออกมาแล้วหนังเขาจะได้ฟูๆนะคะ ช่วงเนี้ย เราต้องคนเขาบ่อยๆนะคะ อ่ะ ทีนี้เริ่มวางมือได้ละ แล้ว สัก 2-3 นาทีเรามาคนครั้งหนึ่งนะคะ โอเค เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ นี่นะคะ งวดเข้ามาแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าเขาไม่กระเด็นเลย เสียเวลานิดนึงแต่ว่า ผลงานออกมาจะสวยงามแล้วก็อร่อยนะคะ ดูสิคะหมู2 โลเหลือแค่นี้ แต่เราได้น้ำมันไว้ใช้เยอะเลยค่ะ นี่ค่ะได้ที่ละ ทีนี้เดี๋ยวแม่อ้อยจะพักเขาไว้นะคะตอนนี้แม่อ้อยทำ เสร็จประมาณ 9:30 น.ตอนนี้เวลาเดี๋ยวช่วงบ่ายๆ เดี๋ยวพักเขาให้เย็นนะคะ ก็ได้หลายชั่วโมงอยู่นะคะ หรือถ้าใครไม่มีเวลาก็พักเขาสักชั่วโมงเศษๆนะคะให้เย็นสนิทนะคะแล้วก็สามารถนำมาทอดใหม่ได้ค่ะ นี่แม่อ้อยมีเวลาก็เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวเราค่อยมาทอดกันนะคะอันนี้จะแช่ไว้ในน้ำมันนี้นะคะ นี่นะคะ แคบหมูของเรานะคะ ที่เราทำไว้ช่วงเช้านะคะทีนี้เราจะมาทอดกันนะคะทีนี้แม่อ้อยขอ กรองน้ำมันเขามาทอดในกระทะใหม่แล้วนะคะแล้วก็จะได้แบ่งน้ำมันบางส่วนไว้ใช้นะคะ ทีนี้เรามาเริ่มทอดกันเลยนะคะนี่นะคะที่เราตักพักสะเด็ดน้ำมันเขาออกนะคะ เพื่อจะแยกน้ำมันไว้ใช้นะคะ นี่เราก็นำทั้งหมดลงไปทอดเลยค่ะ2 กิโลได้เท่านี้เองนิดเดียว นะคะยิ่งดีนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีเวลาก็ รอให้เขาเย็นนะคะแล้วก็สามารถเอามาทอดแบบนี้ได้เลยค่ะ เห็นไหมคะว่าหนังเขาฟูดีดี ถ้าเราหมั่นคนตอนช่วงที่เรารีดน้ำมันเขาออกเนี่ยค่ะหนังเขาก็จะฟูดีเพราะว่าเขาจะโดนความร้อนทั่วๆค่ะ แม่อ้อยใช้เตาถ่านนะคะวันนี้พอดีแก๊สหมด โอเคนะคะพักขึ้น ให้สะเด็ดน้ำมันเลยค่ะ ใช้เตาถ่านคุมไฟยากนิดนึงเวลาทอด ถึงต้องคนตลอดนะคะ แต่ถ้าใช้เตาแก๊สก็ใช้ไฟกลางนะคะทอดนะคะ นี่นะคะ แล้วหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆชาว YouTube นะคะ ถ้าถูกใจยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Aroijung by อ้อยอิงเขานะคะแล้วพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ